โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Anime Fighter Simulator กันอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ภายในวันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมาแนะนำ passive สำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมแนะนำว่า passive แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างแล้วก็เหมาะกับทีมแบบไหนนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยโอเคนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยก็ขอฝากเพจ BewzXD ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเพจของผมเองนะครับซึ่งเพจนี้นั่นเองนะครับก็จะเอาไว้ติดต่องานรับสปอนเซอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็รับ AFK map ต่างๆใน Roblox นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Anime Champion หรือ Anime Fighter นั่นเองนะครับผมหรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็ลองทักมาคุยกันก่อนได้นั่นเองนะครับผมซึ่ง rate ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 12 ชั่วโมง 40 บาทนั่นเองนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บของ Anime Fighter Wiki นั่นเองนะครับผมซึ่งในเว็บนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลต่างๆนานามากมายของเกมนี้บอกไว้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่าไอ้ passive แต่ละอย่างเนี่ยสามารถทำอะไรกันได้บ้างนั่นเองนะครับผมโดยที่ผมนะครับก็จะเริ่มจาก passive ที่มันเป็นสีส้มขึ้นไปนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอ้พวกสีม่วงสีฟ้าสีเทาเนี่ยมันไม่ค่อยน่าใช้แล้วนั่นเองนะฮะก็เพื่อเป็นการที่จะแนะนำผู้เล่นด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกดีกว่านะครับผมเป็น Tactical 3 นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมบวก 100% คูณ2 boss damage ก็อันนี้ก็บอกตรงว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็แนะนำว่าหาไว้ก็ดีนั่นเองนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันบวก damage มาเยอะมากเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบว่า passive ที่ไม่ได้หาค่อนข้างยากนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ถือว่ามือใหม่ก็หามาใช้ได้นั่นเอง Collector 3บวก 0.2 drop เนี่ยอันนี้ก็สามารถเริ่มหามาใช้ได้แล้วนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมสมมติว่าใครที่ยังไม่มีพาร์ทลุงนั่นเองนะฮะก็อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะ Sorcerer 2นะครับลบ2 Ultimate Charge คูณ 1.1 damage แล้วก็ 1.1 Boss damage อันนี้เนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะเออไม่ต้องหาหรอกอ่ะประมาณนี้ไปกันแบบรวดเร็วนะครับผม Genius 3นะครับคูณ 0.4 EXP Dequip เหรอใช่ไหมถ้าผมอ่านไม่ผิดก็สำหรับอันนี้เนี่ยก็เอาไปเพิ่มเลเวลนะครับผมก็ใครจะใช้ก็ได้นะ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเออโอเคก็ข้ามๆไปนะครับผมมาถึงที่อันต่อมานะครับผมเป็น Tiny นั่นเองนะฮะก็ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็มองว่าสามารถหามาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าถ้าจะหาอะไรที่มันขนาดนี้ผมมองว่าไปหา buff ลุงเลยน่าจะง่ายกว่านั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าข้ามๆไปนั่นเองนะฮะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นใจแอนนั่นเองนะครับผมก็ถ้าจะหาเนี่ยไปหาพาลุงดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลย มาที่อันต่อมานะครับผมเป็นแทงนั่นเองนะครับผมก็คืออันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับผมไปหา buff ลุงดีกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้อ่ะมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Diligence 2 นั่นเองนะครับผมบวก3 level cap นั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็จะบวกlevel cap จากเดิมไป 3 นั่นเองนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยผมมองว่าก็ไปหาลุงดีกว่าเนาะเอออันนี้เนี่ยสีส้มมันบอกว่ามันยังไม่ค่อยสุดอ่ะเออก็แนะนำว่าไม่แนะนำนะครับผมอ่ะมาที่ Summer Lucky นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็หาไม่ได้แล้วนั่นเองอ่ะมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Lucky 2 นั่นเองนะครับผมบวก 0.25 luck นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่มีแบบว่า Lucky 3 ก็สามารถเอามาใช้ได้ก่อนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยมาถึง Draconic นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็หลักๆเลยเนี่ยผมจะให้มองที่ 0.25 drop นั่นเองนะครับผมอย่างอื่นช่างมันนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยสามารถหาอันนี้มาใช้ได้ก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับแนะนำว่าถ้าใครจะทำทีม drop เนี่ยก็อันนี้นะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่แนะนำนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลย Solid Go นั่นเองนะครับผม Solid Go เนี่ยเรื่องความสามารถผมก็ไม่บอกอะไรเยอะแล้วกัน แต่ผมมองว่าในตอนนี้มันคูณเยนอ่ะมันไม่ค่อยน่าใช้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเงินตอนนี้มันเฟ้อมากเลยนะครับผมก็แนะนำว่าอันนี้เนี่ยก็ไม่ต้องหามาก็ได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะมาถึง Prodigy ใช่ไหมคูณ 0.2 EXP ก็ทำให้อัพเวลไวขึ้น อันนี้ก็ข้ามไปนั่นเองนะฮะ Sorcerer 3นะครับผมลบ4 Ultimate Charge นะครับคูณ 1.2 damage แล้วก็ 1.2 Boss Damage อันนี้ก็ผมมองว่าเฉยๆนะ ไม่ได้เพิ่มแบบว่า damage ที่เวอร์วังอะไรอลังการมากนะครับผมก็ไม่แนะนำเหมือนเดิมนะ มาที่ Diligence 3 นั่นเองนะครับผมบวก5 Level Cap นั่นเองนะครับผม อันนี้เนี่ยถ้าใครยังหา Protagonist ไม่ได้ก็สามารถเอาอันนี้มาใช้ก่อนก็ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่นะ แต่ว่าถ้าจะหาก็หา Protagonist ไปเลยนั่นเองนะครับผมจะได้จบทีเดียวนะอ่ะมาที่ Lucky 3นั่นเองนะครับผมซึ่ง Lucky 3วันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำให้หานะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะเพราะว่าอาจจะแบบว่ายังหา buff Golden Luck ไม่ได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่า buff Golden Luck เนี่ยมันเป็น buff ที่เป็นระดับ secret เนาะแต่ว่าถ้าหาได้ก็ยิ่งดีนะแต่ว่าเราพูดถึงอันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็บอกว่าเออกลางๆแล้วกันเนาะเออถ้าใครหามาใช้ได้ก็ยิ่งดีนั่นเองนะครับผมสำหรับมือใหม่เพราะว่ามันบวก 0.5 luck เลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะมาที่ Leader 3นั่นเองนะครับผมคูณ 0.25 Party Damage นั่นเองนะครับผมอันนี้นะครับก็จะคูณแบบว่า damage ให้กับทีมนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับผมอ่ะข้ามๆไป อันนี้ General นะครับผมหาได้จาก Summer Event ก็ข้ามๆไปนั่นเองนะครับผมอ่ะข้ามๆมาเลยอ่ะ Relax ก็ข้ามๆมา Flaming ก็ข้ามๆมานั่นเองนะครับผมอ่ะมาที่Mercenary เหรออ่ะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น buff ปืนนั่นเองนะครับผมซึ่ง buff ปืนอันนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะแนะนำนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ยังหา buff ดำไม่ได้นั่นเองนะฮะเพราะว่า buff นี้เนี่ยมันคูณ 1.4 damage แล้วก็คูณ2 boss damage เลยนั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าโคตรเยอะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยข้อเสียคือจะลบ 10%เย็นแล้วก็ลบ5 drop นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะคิดยังไงแต่ผมมองว่าถ้าเอาเรื่อง damage เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีระดับหนึ่งในลุงเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Blessing นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็จะคูณ 1.85 damage แล้วก็คูณ 1.75 บอสแล้วก็ 2.5% move speed อันนี้ก็คือจะเป็น buff ลุงที่ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็สามารถหามาใช้ได้นั่นเองนะฮะอ่ะมาที่ Ghostly นั่นเองนะครับผม Ghostly นะครับก็คูณ 1.5 damage นะครับผมคูณ 1.5 บอสแล้วก็ 1.5 Attack Speed แล้วก็จะคูณ 10 Move Speed นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ให้อยู่ในระดับเดียวกับ Blessing นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะมาที่ Ace นั่นเองนะครับผมคือคูณ 1.4 damage แล้วก็ 100% Critical Hit นั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยผมมองว่าก็ค่อนข้างดีนะแต่ผมมองว่าถ้าจะหาอันนี้เนี่ยก็ไปหาในอื่นดีกว่านะครับผมประมาณนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้ buff ลุงมันไม่ค่อยน่าแบบไม่ค่อยน่าเล่นแล้วเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมมาที่ part ดำกันบ้างดีกว่านะครับผม part ดำนะครับผมเริ่มที่ Time Lord นั่นเองนะครับผมคูณ 1.5 damage นะครับผมคูณ 1.5 boss damage แต่ว่าอันอื่นเนี่ยเราอย่าไปสนใจนะครับผมให้ดูที่บวก 0.25 time นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ทำทีมเวลานั่นเองนะครับผมก็สมมุติว่าเราเนี่ยทำการยืนห้องกาลเวลาใช่ไหมครับผมถ้าเรามีไอ้ Time Lord เนี่ยก็จะทำให้เวลาคูณเยอะขึ้นไปกว่าเดิมนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะมาที่ Passive God กันบ้างนะครับผมซึ่ง Passive God เนี่ยผมก็บอกเลยว่าเป็น Passive อันนึงที่ค่อนข้างที่จะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมก็ถ้าใครได้มาก็ควรเก็บไว้ก็ดีนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมอ่ะมาที่ Monster นั่นเองนะครับผมก็คูณ 0.8 damage คูณ 0.8 damage บอสแล้วก็ Attack Speed แล้วก็ Move Speed อะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสามารถใช้โอเคก็เรียกว่าไงอ่ะคือถ้าใครที่แบบว่ายังหา buff Divine ไม่ได้ก็สามารถใช้อันนี้โคนแล้วก็เอาไปใส่ทีม damage ได้ก่อนนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยอ่ะมาที่ buff ยอดฮิตนั่นเองนะครับผมสำหรับ buff นี้นะครับ Protagonist นั่นเองนะครับผม ซึ่ง buff อันนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้ใช้อะไรมากนอกจากบวก 10 level cap นั่นเองนะครับผมซึ่ง buff อันนี้เนี่ยจะทำให้level cap ณตอนนั้นเนี่ยบวกขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็อย่างเช่นแบบว่าสมมุติว่าตอนเนี้ยlevel cap มันตันที่ 635 ใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเรามี buff นี้เนี่ยก็จะบวกไปอีก 645 นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะยอดฮิตนั่นเองนะครับผมในการเพิ่ม level cap นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมมาที่อันต่อมานะครับผมเป็น Light Speed นั่นเองนะฮะซึ่ง Light Speed นะครับก็เหมือนเดิมนะครับดูที่คูณ 0.3 time นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะดีกว่า Time Lord นั่นเองนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครได้ buff ดำอะไรมาก็แนะนำว่าให้โคลนเก็บไว้นั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการทำทีม time นั่นเองนะครับผมก็เอาง่ายๆคือมันก็ดีกว่า Time Lord อ่ะประมาณนี้เลยเนาะมาที่ Cool Leader กันบ้างนะครับผมซึ่ง Cool Leader เนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบว่ารูปผีนั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับก็จะเอาไว้แบบว่าเพิ่มแบบว่าทีม damage นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเพิ่มทีม damage เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่แนะนำเลยนะครับผมสำหรับ Cool Leader นะอ่ะมาที่ Golden Luck นั่นเองนะครับผมซึ่ง Golden Luck เนี่ยบอกเลยว่าโคตรจะแนะนำในการทำทีม luck นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันบวก luck มา1เลยนั่นเองนะฮะสมมติว่าเราใส่ในทีมได้19ตัวเนี่ยก็คือบวกมา19เลยนะบอกเลยว่าเยอะมากนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะอ่ะมาที่ Miner นั่นเองนะครับผมบวก 0.3 drop นั่นเองนะครับก็อันนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็ต้องการที่จะทำทีม drop เนี่ยก็บอกได้เลยว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แนะนำนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมในการทำทีม drop นั่นเองนะฮะมาที่Bounty Hunter นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะแย่นั่นเองนะครับเพราะว่ามันลบไป 0.4 drop เลยนั่นเองนะครับผมส่วน damage นะครับมันคูณมาแค่ 3 เองนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าคูณ boss damage ด้วยนั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยก็ไม่แนะนำนั่นเองนะครับผมสำหรับ Bounty Hunter นั่นเองนะฮะเดี๋ยวใครจะสงสัยนะครับว่าไอ้ผีไอ้ Cool Leader กับอันนี้มันต่างกันยังไงนะครับผมซึ่ง Cool Leader นะครับก็จะเป็นผีตัวสีฟ้านั่นเองนะฮะส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นผีตัวสีเทานั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยมาที่ DY กันบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมซึ่ง DY นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น buff Angel นั่นเองนะครับผมต้องบอกกันเลยว่าใครที่ได้ buff พวกไอ้ DY มาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ทันทีเลยนั่นเองนะครับเพราะว่า buff DY นะครับมันบวก damage base มาค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็เอาง่ายๆคือดีกว่า buff ดำอะไรประมาณนั้นเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยผมก็จะแบ่ง buff DY เป็น 2 ประเภทนะครับผมสำหรับใช้งานแล้วก็สำหรับใช้ทำทีม damage นั่นเองนะฮะนี่ buff Angel นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น buff ที่แบบว่าติดตัวดีนั่นเองนะครับในการทำทีม damage นั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าใครได้ buff นี้มาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า buff นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนั่นเองนะครับผมมากันที่ buff Demon นั่นเองนะครับผมซึ่ง buff Demon เนี่ยถ้าใครที่ทำทีมเจาะรูนะครับก็แนะนำว่าให้ใช้คู่กับ Angel ไปเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าต้องบอกกันเลยนะครับว่า2 buff นี้เป็น2 buff ที่ดีที่สุดแล้วนะครับผมในการคู่กันนั่นเองนะครับผมอันนี้คือไม่นับพวก Snowstorm หรือว่า buff พวกจากฮาโลวีนนั่นเองนะฮะมาที่ Interstellar นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นทีม time มากกว่านั่นเองนะครับผมในการใช้เป็นทีม damage เนาะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่มี buff DY มาใช้เลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน buff ที่แบบว่าเพิ่ม damage ได้ดีนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะแต่ว่าตามหลักแล้วเนี่ยอันนี้มันควรจะทำทีม time มากกว่านั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันบวกมา 0.4 time เลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมมาที่อันนี้นะครับผมเป็น Broken Limiter นั่นเองนะครับผมซึ่ง Broken Limiter นะครับก็จะบวก 0.45 drop นะครับหลักๆที่ผมจะเอามาใช้ก็คือดูจากตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่เรื่อง damage เนี่ยคือถ้าใครที่ไม่มีแบบว่า buff DY มาใช้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็สามารถใช้อันนี้เนี่ยเป็น Buff damage หลักได้ก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่เจอ buff พวก Angel หรือว่า Demon เนี่ยก็สามารถค่อยเปลี่ยนมาใช้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะก็ถ้าจะให้สรุปง่ายๆนะครับคือไอ Interstellar เนี่ยเอาไว้ทำทีม time ส่วน Broken Limiter นะครับเอาไว้ทำทีม drop นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็น2 buff ที่ดีที่สุดแล้วนะครับในการทำทีม drop แล้วก็ทีม time นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะมาที่อันต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น buff จากฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมก็จะไม่พูดถึงนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะอ่ะมาที่คริสต์มาส passive นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เอาง่ายๆก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้พวก buff คริสต์มาสเนี่ยก็คือมันบวกเยอะกว่า buff จากปกตินั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนะก็ถ้าใครที่จะหา buff คริสต์มาสมาใช้ก็บอกเลยว่าแนะนำนั่นเองนะครับผมก็ถ้าจะให้แนะนำนะครับก็จะเป็นImperial นั่นเองนะครับผมเพราะว่าบวก 0.3 drop นั่นเองนะครับแล้วก็บวกbase damage มาเยอะมากนะดูดิ อ่ะมี Imperial นะครับผมที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับผมในการหา buff คริสต์มาสนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะแล้วก็มาที่กราเซียนั่นเองนะครับผมซึ่งกราเซียก็ถือก็บอกตรงว่าดีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบวก base damage มาเยอะนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ถ้าใครจะใช้ก็สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองนะครับผมอันต่อมานะครับก็จะเป็น Snowflake นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมซึ่ง Snowflake นะครับก็จะบวก 0.35 drop นั่นเองนะครับก็คือบวกเยอะกว่า Miner อีกนะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ใช้ Snowflake เป็นทีม drop อยู่นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยแล้วก็ Twilight นั่นเองนะครับผมซึ่ง Twilight เนี่ยก็อารมณ์คล้ายๆ Snowflake เลยนะครับผมบวก 0.35 time นั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น buff ดำที่สามารถทำทีม time แล้วก็ทำทีม drop ได้ดีที่สุดแล้วนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมประมาณนี้เลยอ่ะอันต่อมานะครับผมเป็น DY นั่นเองนะครับผมเป็น Astral นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกตรงว่าไอ้ base damage เนี่ยมันคูณมาค่อนข้างเยอะนะแต่ผมมองว่าDPS เนี่ยมันค่อนข้างกากนั่นเองนะครับผมก็บอกตรงว่าอันนี้เนี่ยเป็น passive DY ที่ไม่แนะนำนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครไม่มี DY เลยก็สามารถเอามาใช้ได้ก่อนนั่นเองอ่ะประมาณนี้เลยมาที่ Snowstorm นั่นเองนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น buff ที่แบบว่าโคตรดีเลยนะครับผมแบบว่าโคตรของโคตรดีเลยนั่นเองนะครับผมใน buff คริสต์มาสนั่นเองนะครับผมก็คือ buff นี้เนี่ยมันก็จะบวก4 base damage นะครับผมแล้วก็ ultimate damage เนี่ยคูณ4เลยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะแล้วก็ที่หลักๆเลยเนี่ยมันเพิ่มทีม damage คูณ1ด้วยนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็บอกตรงว่า buff นี้เนี่ยโคตรของโคตรดีเลยนะครับผมก็คือแบบว่าถ้าให้เป็น tier ก็คือแบบ tier สูงสุดเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะสำหรับ buff Snowstorm นั่นเองนะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการแนะนำ passive นั่นเองนะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ